ช่วงนี้ข่าวเศร้าเยอะมากเลยนะคะ
อืม
ข่าวการสูญเสียเติมชนินทรผู้กำกับมากความสามารถสร้างความโศกเศร้าให้กับคนในวงการบันเทิงเป็นอย่างมาก โดยเติมชนินทรประเสริฐประศาสน์เสียชีวิตจากการยิงตัวเอง ซึ่งคนใกล้ชิดคาดว่าสาเหตุน่าจะมีจากความเครียดเรื่องสุขภาพ โดยก่อนหน้านี้ผู้กำกับคนดังก็ได้เข้ารับการผ่าตัดทำบอลลูนหัวใจ ระหว่างการถ่ายทำละครเรื่องแรงเงาภาคสอง จนทำให้ผู้จัดหน่องอรุโนชา ตัดสินใจพักกองไปก่อน ห้า เดือน หลังจากนั้นจึงกลับมาถ่ายทำจนเสร็จ และได้ออกอากาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้ช่วงเวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกาได้มีการจัดพิธีรดน้ำศพเติมชนินทรที่วัดอุทัยธารามศาลาสอง โดยมีนักแสดงผู้จัดและเพื่อนร่วมงานไปร่วมแสดงความไว้อาลัยกันเป็นอย่างมาก อาทิคิงสมจริง บ๊วยนันทวัน หน่องอรุโนชา และแอนทองประสม ที่ก่อนหน้าที่จะมางานเธอได้โพสต์ภาพร่วมกับผู้กำกับดัง พร้อมแคปชั่นว่าได้คุยกับพี่เติมเมื่อสัปดาห์ก่อน คุยกันได้ ยี่สิบ นาที แอนรู้สึกได้ว่าพี่เติมตอบช้าๆ ก็เลยถามว่าพี่เติมเหนื่อยไหม พี่เติมตอบกลับมาว่าพี่เหนื่อยมากแอน แอนก็เลยพูดกลับไปว่างั้นพี่เติมไปพักนะคะ พักให้สบายแล้วคุยกันใหม่ แอนไม่รู้เลยว่านั่นคือประโยคสุดท้ายที่เราสองคนจะได้คุยกัน หลับให้สบายนะคะพี่ชาย แอนรักพี่นะคะ
ซึ่งเธอนะคะได้มีการเปิดใจถึงการสูญเสียในครั้งนี้ค่ะว่าเธอได้รับวิชาในการทำงานนะคะมาจากพี่ชายคนนี้เยอะมากๆค่ะและได้รับคำสอนที่ดีมาโดยตลอดนะคะด้านคุณหน่องอรุโนชาค่ะก็เล่าว่าได้คุยกับครอบครัวของคุณเติมแล้วก็คาดว่าสาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากความหนักใจในปัญหาเรื่องของสุขภาพเพราะว่าตอนที่ทำงานด้วยกันค่ะก็มีการพูดคุยกันนะคะว่าเรื่องหายใจลำบากเดินเนี่ยก็ลำบากเดินไม่ไหวค่ะพี่หน่องนะคะก็เลยช่วยหาวีลแชร์ที่สบายที่สุดเพื่อให้สะดวกในการทำงานค่ะนอกจากผลงานแรงเงาภาคสองแล้วนะคะคุณเติมชนินทรค่ะก็ยังฝากมือการกำกับเอาไว้อีกมากมายหลายต่อหลายเรื่องนะคะอาทิบริษัทบำบัดแค้นค่ะจันเอ๋ยจันเจ้าเลื่อมพรายลายรักนะคะแรงเงาภาคแรกเพลิงบุญนอกจากนี้ค่ะยังเป็นผู้เขียนบทละครอาทิท่านชายปวรุษสุภาพบุรุษจุฑาเทพสะใภ้เจ้าและอีกมากมายค่ะ